กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตาบีจีนะคะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะตัวนี้เนี่ยดูดซึมได้แบบ 100% นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากมะขามป้อมบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอเห็นไหมเมื่อคืนรันเห็นไหม PM 2.5 ลอยเป็นหมอกเลยอะ ช่วง 2 3 4 ทุ่มมาที่ผ่านมาเห็นไหมล่ะคุณถ้าคุณร่างกายคุณไม่แข็งแรงคุณตายนะบอกให้ PM 2.5 นี่ก่อเกิดมะเร็งนะทางเหนือที่คนเป็นมะเร็งปอดเยอะมากเลยตอนนี้นะคะคุณต้องกินนะคะกระจายข่าวไว้นะคุณผู้ชมนะคะดูดซึม 100% นะคะ วันนี้มาพร้อมโปรนะคะ1กระปุก30แคปซูลราคาเพียง290 บาทซื้อ5กระปุกเหลือ 1,000 บาทถ้วนสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นะคะ คลิปสงกรานต์ควงไมค์เปิดใจคบกันไม่มีสถานะแล้วนะคะทำเอามดดำถึงขั้นกับอ้าปากกลางรายการแฉใช่ไหม นะคะว่าไม่คิดว่าจะเห็นภาพนะคะเจ้าของโบนันซ่าเนี่ยมานั่งขายของออนไลน์หลังจากที่สงกรานต์เตชะณรงค์นะคะควงน้องมายนะคะหวานใจนะคะเป็นนางเอกของช่องวันนะคะออกรายการคู่กันครั้งแรกนะคะซึ่งมดดำก็เผยว่ามายเนี่ย ได้มีโอกาสเจอกับ คุณพ่อของสงกรานต์บ่อยไหมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เปลี่ยนสงกรานต์จากคนที่เป็นคนที่อยู่ที่เขาใหญ่ให้เข้ากรุงเทพได้นะเห็นความเปลี่ยนแปลงของฝ่ายชายนะคะด้วยไมค์ก็เผยว่าพอได้มีโอกาสนะคะได้คุยกันเยอะๆเนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่อยากจะทำด้วยกันนะคะทำให้สงกรานต์เนี่ยได้อยู่กรุงเทพมากขึ้น ตอนหลังเนี่ยไมค์ก็สอนเล่น TikTok ด้วยนะคะก็ตกใจ feedback นะคะไมค์ก็เล่าต่อว่าหลายคนก็คิดว่าไมค์เนี่ยเขียนสคริปต์ให้สงกรานต์แต่จริงๆแล้วสงกรานต์ทำเองนะคะใส่เอฟเฟกต์ทำภาพนะคะ slow เองนะคะ พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ยมดดำก็ถามถึงสงกรานต์ไมค์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแฟนมาแล้ว1ปีหรือยังนะคะส่วนคำตอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปความรักหน่อย
ได้ค่ะ
ตอนนี้เรียกเป็นแฟนได้มาปีหนึ่งยัง
โหพี่มดเอาจริงๆหนูอ่ะยังไม่เคยมีการตกลงสถานะกันเลยจริงๆคือเหมือนพอรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นนะพี่มดคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนอะเราก็อยากจะมีคำว่าเธอต้องขอฉันเป็นแฟนแต่เหมือนพอมันโตขึ้นมารู้สึกว่าไม่มีจริงๆนะพี่เราไม่เคยคุยกันแต่ว่าเหมือนทุกอย่างมันเป็นไปเองแล้วพี่การก็แบบเหมือนเริ่มมีไปสัมภาษณ์แล้วก็
อ่า อ่าฮะ
มันก็เลยชัดเจน
รู้สึกได้ว่าไง
รู้สึกได้ก็
รู้สึกได้
เขาพูดเองใช่ป่ะคะ
นี่
ไม่เคยคุยกันสองคนไม่เคยถามเลยหนูยังไม่เคยถามเลยว่าพี่แบบขอหนูเป็นแฟนหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยนะ
อ่าฮะ อ่ากี่ปีแล้วน้องมายรู้จักกันครับ
กี่ปีไหมก็น่าจริงๆน่าจะประมาณปีเนอะเกือบปี
ปี
ครับ
ปีเจอกันได้ยังไงคู่นี้
เจอกันจริงๆ
เป็นเพื่อนของเพื่อนครับ
ครับ
เป็นรุ่นพี่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เจอแบบไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
ออกที่อ๋อออกกำลัง
ตี
ใช่ใช่
กาย
กอล์ฟ
อ๋อเพราะน้องมายก็ตีกอล์ฟ
กำลังกาย
อ๋อไปออกกำลังกายน้อง
อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ตีกอล์ฟ
มายก็ตีกอล์ฟ
ครับ
อยู่แล้วค่ะ
อยู่แล้วก็ได้โอกาสเจอกัน
ค่ะ
อือฮึ
เอาจริงสงกรานต์มันจะมีความเจ้าชู้อ่ะเขาบอกจะมีเรื่องความเจ้าชู้อ่ะแรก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 แอบไปอย่างนั้นไหม
อืม ค่ะ หมดแรกๆคือตอนแรกคนอ่ะก็เตือนมาเยอะแล้วก็มีความแบบเฮ้ยเราก็กลัวแต่ว่า
อ่ะนะคะก็เป็นการเปิดตัวเนาะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ มากันที่อีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะคะใหม่ดาวิกาใช่ไหมก็ไปเจอเบลล่าร่วมงานกันใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเขาเคยมีประเด็นด้วยกันเรื่องของการไปทำรายการเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยแหละเป็นคลิปในรายการใน YouTube เนี่ยแหละแล้วก็มีการเผยขึ้นมาแล้วคนก็ไปจับว่าเป็นเบลล่าหรือเปล่าแล้วมันก็มีกระแสตีกลับกันแบบมโหฬารตะการตานะคะจนบางคนก็เข้ามาถล่มกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะล่าสุดเวลามันก็ผ่านไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะคะกลายเป็นภาพที่ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยสำหรับภาพการร่วมเฟรมเดียวกันของสองนางเอกนะคะ ใหม่ดาวิกาและก็เบลล่าลานีนะคะในงานงานหนึ่งซึ่งก็ถือไปว่าเป็นภาพการร่วมเฟรมแรกของทั้งสองหวังหลังจากกระแสข่าวคึกโครมปมดราม่านางเอก4มนะคะ เมื่อ อะไรอะที่อยู่ดีๆก็ มีคนไปโยงเกี่ยวกับเบลล่านะคะมาเอี่ยวว่าคนนั้นน่าจะเป็นเบลล่าแน่นอนนะคะจนคู่นี้ก็ไม่เคยมีงานกันมาเป็นปีนะคะล่าสุดก็มาถ่ายรูปนะคะแต่ก็มีคนคั่นกลางใช่ไหม มีคนคั่นกลางนะคะ ดาราทำได้ทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวนะคะโดยเฉพาะเหล่านางเอกนะคะ อ่ะนะคะเขาบอกว่ามีนักข่าวถามเหรอหรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นของชาวเน็ต เขาบอกว่าชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันเนาะร่วมงานกันได้ปกตินะคะ งานนี้คอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะแห่กันแบบว่าเพียบเลยนะคะดาวิสง่าจังอันนี้ก็จะเป็น F4 เบลล่าเหมือนนางเอกจากเมืองไทยส่วนดาวิกาเหมือนนางเอกอินเตอร์สวยคนละแบบชอบทั้งสองคนบอกให้รู้ว่าฉันรักน้องเบลล่าค่ะนะคะ อะไรอย่างชิดดาวินะคะคือแขนเรียวไปหมดแล้วนะคะแต่ก็หน้ายังเป๊ะอยู่นะคะเบลสวยมากแต่แวบแรกดิฉันคิดว่าเบลปวดหลังนะคะกับชุดใช่ไหม ชุดมันเป็นเหมือนสเตย์เนาะเป็นเหมือนสเตย์นะคะอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่าชุดนี้สมัยพวกโรสไททานิกใส่กันนะจะเป็นคอเซ็ตเป็นสเตย์เป็นกระดูกปลาวาฬแล้วก็ล็อกไว้เลยให้เอวเล็กๆกิ่วๆนะคะคุณผู้ชมค่ะโบราณเขาใส่กันปี 1910 กว่านะเขาจะใส่ชุดแบบว่าเอาให้ผู้หญิงเอวกิ่วแต่จริงๆแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคุณผู้ชมนะคะแต่อันนี้เขาไม่ได้มีขนาดนั้นมันเป็นแค่ pattern เฉยๆนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะกระชายขาวตาบีจีดูดซึมได้แบบ 100% นะคะไม่ทิ้งสารตกค้างดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากมะขามป้อมบรรเทาหวัดบรรเทาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจี1กระปุกมี30แคปซูลราคากระปุกละ290 บาท5กระปุกเหลือ 1,000 บาทถ้วนสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ